เมื่อมีเหตุที่ทำให้ต้องฝึกเดินอีกครั้ง การฟื้นฟูร่างกายโดยใช้หุ่นยนต์ช่วยฝึกเดิน เหมาะกับผู้ป่วยลักษณะใดบ้าง และคาดหวังผลการรักษาได้มากเพียงใด ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท สอบถามกับแพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู
ทุกโรคที่ทำให้เกิดการอ่อนแรงของขา ขาข้างเดียว ขาสองข้าง ก็จะมีได้ตั้งแต่หลอดเลือดสมอง รอยโรคในสมอง การบาดเจ็บของสมอง การบาดเจ็บของระบบประสาทไขสันหลัง พวกนี้เนี่ยหลังจากพ้นระยะวิกฤตก็ต้องถูกรักษาด้วยทางกายภาพบำบัด ที่ผ่านมาเนี่ยเราฝึกกายภาพบำบัดด้วยการใช้คนพาฝึกยืนฝึกเดิน แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเริ่มมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นหอยห้อยจากเพดานพาให้ยืนตรงได้ แล้วก็อีกกลุ่มการใช้หุ่นยนต์ช่วยฝึกเดิน
หลักสำคัญของการฟื้นฟูการเดิน คือการส่งสัญญาณกลับไปให้สมองเรียนรู้
โดยปกติร่างกายเราควบคุมการเคลื่อนไหวก็จะเป็นสมองส่งสัญญาณผ่านไขสันหลังผ่านเส้นประสาทมาจนถึงกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อในทางกลับกันเราจะมีสัญญาณประสาทส่งกลับจากข้อต่อแล้วกล้ามเนื้อกลับไประบบประสาทส่วนกลางกลับไปที่สมองการจะกระตุ้นให้เกิดการฟื้นตัวเนี่ยเราก็ใช้วิธีการย้อนกลับค่ะเรากระตุ้นจากส่วนปลายส่งสัญญาณกลับไปที่สมองว่าเรายังต้องการการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้อยู่ถ้าเซลล์สมองยังอยู่หรือว่าเซลล์สมองมีความสามารถในการฟื้นตัวมันก็จะมีโอกาสฟื้นตัวกลับมาได้
หุ่นยนต์ยังเข้ามาเสริมในส่วนที่เดิมทำได้ยากหรือทำไม่ได้
คนไข้บางคนที่เราพยายามใช้คนช่วยเนี่ยเราไม่สามารถ support เขาจนขึ้นมายืนเดินได้เนื่องจากแรงของคนไข้น้อยมากแล้วแรงของคนช่วยก็จำกัดกลุ่มเนี้ยบางทีเขาก็จะไม่สามารถฝึกยืนเดินได้เลยในขณะที่หุ่นยนต์เนี่ยไม่ว่าจะรูปแบบไหนๆเนี่ยมีความสามารถดึงให้คนไข้ขึ้นมายืนตรงได้ใส่แรงของตัวหุ่นยนต์เพื่อช่วยก้าวเดินแต่ถ้าเป็นคนช่วยเราไม่สามารถไปแบบจับขาคนไข้แล้วก็ดึงก้าวไปทีละก้าวมันทำไม่ได้อะค่ะ
อาจารย์สาธิตการใช้หุ่นยนต์ช่วยฝึกเดิน
คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะนั่งตัวหุ่นเขาก็จะมีสายรัดจะรัดตั้งแต่เอวต้นขาส่วนบนแล้วก็ปลายขาอีก2ท่อนแล้วก็ที่เท้า
นักกายภาพบำบัดจะช่วยเหลือในการฝึกเดินด้วยหุ่นยนต์
พอหลังจากใส่เสร็จเนี่ยน้องกายภาพเขาก็จะถามเราก่อนค่ะว่าแน่นเกินไปไหมมีตรงไหนกดเขาจะปรับหลังจากนั้นก็จะเริ่มทดสอบในการให้ขยับขาจะให้ลองขยับเองก่อนถ้าขยับไม่ได้เขาจะให้หุ่นขยับส่วนใหญ่เราก็จะแจ้งคนไข้ก่อนเดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะคะเตะเท้าเตะขาพาลุกพายืนพานั่งจะเริ่มเดินมันจะมีสัญญาณเตือนทั้งจากนักกายภาพบอกก่อนแล้วก็สัญญาณเตือนจากเครื่องทุกครั้งเวลาที่เราเริ่มฝึกก็จะเริ่มตั้งแต่ออกกำลังข้อก่อนจะเป็นการฝึกเตะขาลุกนั่งยืนนั่งยืนนั่งเนี่ยค่ะเพื่อให้คุ้นชินกับหุ่นก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเริ่มพาฝึกเดินเราก็จะดูว่าคนไข้เนี่ยออกแรงได้มากน้อยขนาดไหนเราต้องการให้หุ่นออกแรงให้ 100% เลยไหมในกรณีคนไข้ที่ยังไม่มีแรงเลยหรือคนไข้พอมีแรงแต่ว่าออกแรงไม่ได้จนสุดเราก็จะปรับให้คนไข้ออกแรงก่อนแล้วหุ่นออกแรงที่เหลือที่คนไข้ทำไม่ได้
จำนวนครั้งในการฝึกเดินกับหุ่นยนต์ของผู้ป่วยแต่ละคนจะแตกต่างกัน
โดยส่วนใหญ่ตามงานวิจัยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 10 ครั้งสัปดาห์ละอย่างน้อย 2-3 ครั้งแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะมา 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ
ผลลัพธ์ของการใช้หุ่นยนต์ฝึกเดินเมื่อเทียบกับการไม่ใช้
ส่วนใหญ่เราก็จะช่วยให้เขาสามารถกลับมายืนเดินได้เร็วขึ้นกรณีของคนที่ฟื้นแต่ว่าก็มีบางกรณีเหมือนกันที่คนไข้ไม่สามารถฟื้นตัวเองได้อย่างเช่นแบบระบบประสาทเสียไปเยอะดังนั้นการฝึกโดยการใช้หุ่นเนี่ยก็จะเป็นการเตรียมใช้หุ่นยนต์ที่บ้าน
อย่างไรก็ตามมีข้อจำกัดสำหรับผู้ป่วยบางกรณี
การใช้หุ่นยนต์เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่สามารถใส่ได้ถ้ามีข้อติดบริเวณสะโพกของขา ก็ใส่ไม่ได้นี่ก็ไม่สามารถทำได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือกระดูกบางในลักษณะของกลุ่มโรคที่เป็นกระดูกพรุนเลยเนี่ยก็จะไม่สามารถใส่ได้แล้วกรณีของอุบัติเหตุบางคนเนี่ยมีกระดูกหักบริเวณต้นขาหรือสะโพกร่วมด้วยเนี่ยถ้ามันยังติดไม่ดีเนี่ยก็ยังใส่ไม่ได้แต่ถ้าติดดีแล้วเราไม่ได้มีกระดูกพรุนใส่ได้นะคะ
ดังนั้นก่อนจะเริ่มฟื้นฟูการเดินด้วยวิธีนี้แพทย์จะต้องตรวจให้แน่ใจ
คนไข้ทุกคนก่อนที่จะเริ่มใช้หุ่นยนต์ก็จะมีการประเมินโดยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูก่อนทุกครั้ง
และวางเป้าหมายความคาดหวังร่วมกัน
เนื่องจากมันไม่มีทางเหมือนหวาดหาย 100% เราถามก่อนเลยว่าคาดหวังถึงระดับไหนพิจารณาร่วมหลายๆปัจจัยแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้ระดับไหนแล้วเราวางเป้าหมายร่วมกัน 1 คืออายุถ้าอายุน้อยก็ยังมีโอกาสฟื้นตัวมากกว่าคนอายุมากกับอีกอย่างความสามารถในการเข้ามาร่วมมือในการฝึกบางคนบอกว่าอยู่ไกลหมอบอกว่าตามงานวิจัยต้อง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์มาได้สัปดาห์ละครั้งหรือมาได้2สัปดาห์ครั้งก็อาจจะฟื้นแต่จะฟื้นได้ไม่เท่ากับคนที่มาถี่กว่ารวมทั้งมันมีปัจจัยตัวอาการอื่นๆด้วยที่เราต้องวางแผนร่วมกับคนไข้และญาติเพราะว่าคนไข้ที่มีการอ่อนแรงของขาส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มาแค่อาการแค่เดินไม่ได้อย่างหลอดเลือดสมองก็จะมีการอ่อนแรงของแขนด้วยซึ่งการอ่อนแรงของแขนฟื้นยากกว่าขาอีกเราต้องวางเป้าหมายร่วมกันในทุกๆอาการของคนไข้
และที่สำคัญตัวผู้ป่วยเองก็มีส่วนสำคัญต่อผลการรักษา
ยิ่งมีความตั้งใจฝึกสม่ำเสมอในการฝึกความร่วมมือที่ดีในการฝึกก็เป็นปัจจัยบวกที่ทำให้เรามีโอกาสฟื้นตัวจากการทำกายภาพบำบัดได้มากขึ้น
กำลังใจและความร่วมมือของผู้ป่วยล้วนเป็นปัจจัยสำคัญต่อการรักษานะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สังคมจะวุ่นวาย ถ้าไม่ตรวจสอบข่าวสารที่ได้รับมาก่อนที่จะแชร์นะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม